พบกับความสนุกกับ อี ดี เอ็ม ต่อเนื่องนะครับไม่ต้องลงนะฮะยืนต่อเลยแล้วก็โยกตามจังหวะไปเลยครับ อ่าตามจังหวะเพลงไปเลยครับร้องด้วยร้องด้วย
ตอนนี้ แล้วตอนนี้นะคะคือพอเพลง อี ดี เอ็ม วันนี้ขึ้นนะคะ ให้มันคือ อี ดี เอ็ม สนุกมากให้เอ่อ เอ เอฟ ทุกคนนะคะ มีความ entertain มีความสนุกกับเพลงไปด้วย ตลอดระยะเวลา สาม นาทีครึ่งเนาะแล้วเป็น feel แบบว่าวู้ สนุกมากเพราะว่าในตอนนี้จะมีนักเต้นแฟลชม็อบมาเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับโชว์เนาะโอเคค่ะ
สดใสหน่อย เย่บอก เฮ้ยนี่เอาจีนจีนหน่อยจีนจีน
เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ผู้ชายผู้หญิงนะคะ ใส่ชุดสวยหล่อเนาะเอาเป็น feel แบบว่าเก้าชิ้นเก้าชิ้นน่ารักพอ ไม่ต้องแบบว่าเออสนุกอะไรมากเดี๋ยวมันจะแบบเนาะเป็นเก้าชิ้นยืนตบมืออ่ะทุกคนเป็นเก้าชิ้นแบบง่ายๆตบมือไปอะไรอย่างนี้นะคะปล่อยให้เป็นพวกข้างล่างที่สนุกแบบสุดๆไปเลยเนาะโอเคตามนี้ค่ะ
นี่ก็เก้าชิ้นลงไปอยู่ข้างล่าง
อ่ะค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะไม่ว่างนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะมีเพื่อนๆ เอ เอฟ ประมาณกี่คนนะคุณพี่ ห้าสิบ คนจะแบ่งชายหญิงเหมือนกัน เอ เอฟ กับ The Voice จะอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็คือเวลา entertain ก็ entertain แบบว่าสนุกได้แต่ว่าก็สวยๆเนาะโอเคนะคะ ค่ะ
ครับเรื่องไม่จบแค่นี้ครับหลังจากจบเพลงนี้น้องๆลงไปนั่งข้างล่างเลยเดี๋ยวพี่ๆ stage จะเป็นคนเคลียร์เก็บไมค์ให้ก็คือลงด้านหน้าเลยนะครับอ่ะต่อไปขอ block shot ถ่ายรูปผู้บริหารครับ จะได้เสร็จอ่ะผู้บริหารบนเวทีสี่ท่านแล้วก็ เอ เอฟ สิบหกท่านยืนข้างหลังเป็นแผงอันนี้ ต้องจัดนะครับมีอยู่ในทั้งหมดที่ยืนอยู่นี้ไหมฮะ
ที่ เอ่อ ตอนถ่ายรูปกับผู้บริหารที่ เอ เอฟ อยู่ ค่ะ
พี่เกียง สวัสดีค่ะ หนูมองเห็นไหมคะ
เอามาเอามาเดี๋ยวกลาง แต่มันไม่ ยู วี ต้องมีร่ม
ไม่แล้วมันถึงไม่ถึง ถ้าถึงมอง คุณดีเธอเพิ่งมาแค่นี้เหรอเรามาแต่เช้าเลยคุณดี
เออเรามาแบบไม่มีร่มด้วยนะเธอ
เออแล้วมายืนรอตรงป้ายให้เธอน่ะ
เราออกมาตั้งแต่เก้าโมงเก้าโมงที่แมว
คนดีเหนื่อยน่ะคนดีเหนื่อยคนดีพูดไหนคนดีเหนื่อยอะไร
ที่แมวป้ายไฟอ่ะ
โอ้โห
อ่ะขอ
เมื่อกี้นี่คือเปลี่ยน backing track ใช่ไหมครับ คนละอันกันใช่ไหมครับ
Control ครับ ขอ backing track The Moon อีกรอบหนึ่งครับพร้อมแล้วเปิดมาได้เลยครับพร้อมไมค์น้องๆด้วยนะครับ
เออตกลงมันยังไงเมื่อกี้ backing track เขาตัดใช่ไหมหรือ เอาอันใหม่ฮะ
เปิดเพลงมาเลยวิฉันอีก
你问我爱你有多深，我爱你有几分？我心情不移，我的爱不变，也
ร้องแบบปอร้องแบบปออ่ะ
代表我的心。
ร้องคีย์ปอร้องร้องเต็มปออ่ะ เราว่าดีกว่าผู้ชายอ่ะ
已经打动我的心，深深的论据，借我思念到如今。你问我爱你有多深，我爱你有几分？一起见一见，一起看一看，月亮代表
อี ดี เอ็ม ค่ะ อี ดี เอ็ม ค่ะ อ่ะ ทุกคนคะตอนนี้ขอเพิ่มอีกหนึ่งอย่างเนาะตอนร้องเพลงช้า เพลงเมื่อกี้ค่ะอยากให้มี movement ก็คือเป็นก้าวชิดเหมือนกัน ร้องคำแรกคำว่าอะไรนะคะ
你问
โอเคตอนแรกเราออกมาจาก pattern ใช่ไหมคะพอร้องคำแรกอะไรนะคะ
你问
หนีเวิร์นนะคะให้ก้าวขวาคำว่าเวิร์นง่ายๆหนีเวิร์นว่าไอ จีผู้หญิงเนาะเอาเบาๆพอเนาะเอาเบาๆพอให้มี movement แต่ผู้ชายเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอคิดผู้ชายก่อนอย่างนี้มันจะดูเป็นแบบว่านั่นไป ผู้ชาย ผู้ชายก็โยกอย่างนี้ได้ไม่เคยเป็นผู้ชายอ่ะผู้ชายโยกยังไงดีคะลองช่วยกันแบบ ได้เนาะแต่ว่าเอาเบาๆไปแบบเจนวอไอ ไปเรื่อยๆเนาะโอเค ลองไหมอ่ะลอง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 ร้องสดปากเปล่าก่อนเนาะ
หนีวนหนีวนแล้ว
อ่ะนักร้องนะคะนักร้องเดี๋ยวเราจะลองหนีเวิร์นกันนะคะห้า ฟัง ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็หนีเวิร์นถูกนะคะห้าหกห้าหกเจ็ดแปดหนีเวิร์น วอไอ movement ด้วยค่ะ เอออะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ โอเคพอค่ะรู้เรื่องรู้เรื่องเนาะทราบทราบนะคะโอเคตามนี้โอเคไหม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่พัชชาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เขาบอกเขาเรียงตามความแก่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ใช่อันนี้คือเพลงช้า โอเค คำสั่งล่าสุดค่ะคำสั่งล่าสุดเนาะไม่โยกเนาะยืนดีค่ะใช่
อย่าเหยียบ
ตามนั้น
ดีแค่
อ่ะทุกคนฟังก่อนนะ เราจะไม่มีแค่ตรงนี้เรามีเพื่อนที่เหลือที่จะยืนอยู่ ตรงนี้ผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ ผู้ชายอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวพี่จะ blocking คนให้ว่าใครยืนตรงไหน ช่วยจำตำแหน่งของตัวเองเพราะเราถือไมค์อันนี้เอาเป็นสำคัญก่อนว่าเราถือไมค์พอหลังจากนี้ปุ๊บ เดี๋ยวพอเสร็จพอเพลงเต้นแล้วมันจะมีซีนสุดท้ายถ่ายรูป ก็จะยืน blocking นี้เหมือนเดิมเข้าใจไหมมาถ่ายรูปกับผู้บริหาร แต่เราจะลด บรรทัดของเราลงมาอยู่ที่บล็อกนี้ อ่ามาลอง blocking ผู้บริหารถ่ายรูปกันค่ะ
อ่ะโอเคค่ะทุกคนคะพอ อี ดี เอ็ม อี ดี เอ็ม จบนะคะก็จะมีการแบบว่าส่งเข้าพิธีกร เอ็ม ซี ก็จะแบบขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
เย่ เสร็จปุ๊บ จะมีนักเรียนอยู่ตรงนั้นนะคะที่เป็นคนที่จะมาร้องประสานเสียงกับเราเนาะ พอเขากระจายตัวออกไปปุ๊บให้คนที่อยู่ริมด้านนู้นค่ะริมด้านนู้นนะคะริมนี้นะคะเดินลงมาเป็นแถวเลยค่ะทุกคนเดินตามลงมาค่ะเดินตามลงมาเลยค่ะฝั่งนู้นเดินตามลงเลยค่ะ เดินไปฝั่งนู้นเลยนะคะฝั่งนู้นน้องนนท์คะฝั่งนู้นค่ะและกลับเข้าที่นั่งเข้าใจไหมคะ อ่าที่นั่งอยู่ฝั่งนู้นค่ะคุณพี่คะ ถ้างั้นก็คือลงตามผู้ชายดีไหมคะ อืมจบ พี่นัทคะส่วนของเด็กข้างล่าง
และนี่คือวันที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับการร่วมร้องเพลง The Moon Represent by Art นะคะ นะคะก็หลายคนนะคะหลากหลายชีวิตเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีเงาเสียงนะคะพี่เฟียสจาก The Voice China เราพูดอย่างนี้ได้เลย เอาพูดอย่างนี้เลยนะเป็นเงาเสียงของคุณเติ้งลี่จิงนะคะ วันนี้นะคะเธอจะมาร้องสองเพลงด้วยกันนะคะบทเพลงสองบทเพลงนี้นะคะ เพลงแรกนะคะหนีเจินเตอร์ซัวและเพลงเหมยหัวจากน้องอินค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเงาเสียงจากของเงาเสียงของเติ้งลี่จิงค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้อง จัด จัดจัดที่นั่งมากกว่า ทางเดินเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือมันจะไม่ไม่บังหน้าผู้ใหญ่อยู่แล้ว เพราะว่าคนที่ไปฝั่งนู้นน่ะ จะมีแค่แถวบนเดินไปนู่นเลย ส่วนแถวล่างสามแถว โอเคตามนี้เนาะ ถ้างั้นต้องจัดตั้งแต่ที่นั่งเลย
มาแล้ว มาทันตอนนี้เต้นปะ
ว่าส่วนสำคัญอะอยู่ที่การ mark ที่นั่งมากกว่าว่าเวลาเดินขึ้นมายังไงก็ ไม่เอาแม็กเก็ตวะ ว่า มี
อ๋อ
อ้าวเรารู้ว่าเขาต้องบอก